งั้นพวกเราเตรียมตัวแก่ไว้ให้ดี ภาวนาไว้ให้ดีเถอะ แล้วธรรมะคุ้มครองเรา อย่างเราแก่แล้วเรามีธรรมะอยู่ในจิตใจ คนเข้าใกล้เราก็ร่มเย็น ยิ่งเราเข้าใจธรรมะนะ เรามีลูกเยอะเลย บางคนมีลูกตัวจริง ออกมาเอง เป็นลูกของเราเองโตขึ้นมันก็ไปที่อื่น แต่เราให้ธรรมะเป็นทานนะเป็นทานใหญ่นะเรามีลูกอีกจำนวนมากเลย ลูกพวกนี้ จิตใจจะเปิดกว้าง พร้อมจะช่วยเหลือ นี่มันเป็นระบบของชาวพุทธเรานะ เรามีหน้าที่ภาวนาให้ดี พอเราภาวนาดีแล้วเราก็ช่วยสงเคราะห์คนอื่น นะ แจกธรรมะเป็นทานเห็นไหม เราแจกธรรมะเป็นทานนะ คนที่มีธรรมะมีศีลมีธรรมก็จะเข้ามาแวดล้อม เราก็จะอยู่ในแวดวงของคนมีศีลมีธรรมมีธรรมะไม่เงียบเหงาหรอก นะ แต่บางคนเอาลูกเป็นสรณะ นะไม่เคยภาวนา ลูกไม่มาหา ก็ด่าลูกแช่งลูกแล้ว งั้นชีวิต ที่หวังพึ่งคนอื่นไม่มีความสุขจริง